ทางออกของกรุงเทพวันนี้คือให้พรรคระดับชาติ อยู่ระดับชาติ เชิญขัดแย้งให้พอ กรุงเทพมหานครวันนี้เขาให้ท่านสามารถเลือกผู้ว่าโดยอิสระ แต่วันนี้ทุกคนกำลังกลับตาลปัตรกับอำนาจที่ได้มาให้กับทุกๆท่าน โดยกำลังปฏิเสธผู้สมัครอิสระ ทั้งๆที่เป็นสิบปีผู้สมัครอิสระทำได้ และทำได้ดีด้วย ผมก็ไม่คิดว่าจะต้องมีพรรคการเมืองไหนมานั่งรับผิดชอบเวลาผมทำผิด ผมรับผิดชอบของผมเองได้ มันมีอำนาจผู้ว่าไม่ใช่มาตัวเปล่านะครับ มันมาทั้งอำนาจมียี่สิบสำนักมีงบประมาณ หกหมื่น กว่าล้านที่ต้องบริหารมีลูกน้องร่วมแสนคน ที่ต้องคอยดู อย่าให้ผมไปอยู่ในความขัดแย้งนั้น
อย่ากลัว ที่จะมีมุมมองใหม่ในแบบเรา อย่ากลัวที่จะหลุดพ้นจากเงาของความกลัว